ไม่ต้องผูกมัด
นี่มัน
ผมก็ใช้ชีวิตไป
น้ำใครทำลูกแม่ ใคร
แต่ถ้าเมื่อไหร่มีความรักแบบผูกมัดมันจะต้องรับผิดชอบ
ข้าวก่อนนะพักเดี๋ยวค่อยล้าง
มันจะมาพร้อมกับความรับผิดชอบ
แดดเนี่ยร้อนอยู่ตรงนี้
มันก็จะไม่มีความสนุกละ ยิ่งมีครอบครัวมีอะไรก็จะมีภาระมีหน้าที่มีความรับผิดชอบ ซึ่งมัน ต้องใช้ความมั่นคง ต้องมีความมั่นคงทางจิตใจ ยาก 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 ยากแล้วในยุคสมัยแบบนี้ที่สิ่งเย้ายวนมันเยอะ ยากนะมันยากการที่เราจะมีแบบความรักแบบใจเดียวมั่นคงอะยากมาก แต่นะคนส่วนใหญ่เดี๋ยวยุคนี้มันก็เลยไม่ค่อยแบบ อันนี้กันไงไม่ค่อยแบบ
ไม่ทำให้เลี้ยงเลย
อยู่คนเดียว38 ปีแล้วสบายใจมาก ไอ้ปุ้ย ไอ้ปุ้ยไอ้ดุปุ้ยวะ แม่ดุปุ้ยเหรอ
ไปเลยไปไหนไปเลย
เอ้ยอุ้ย
เด็กกูตักไม่ชอบแล้วไม่รักแล้ว
อุ้ยเอาเลยเอาเลย เอาเลย
ยายไม่รักปุ้ยแล้ว
เอาเลย แพรรี่ผอมลงไหมอ้วนขึ้นค่ะพี่ อ้วนขึ้นกินแซ่บ กินแซ่บมากในกินขนมเหมือนกันเนี่ย กินขนมแต่ มันตัดผมสั้นมันก็เลยดูหน้ายาวไง มันตัดผมสั้น มันก็เลยดูหน้ายาว ใช่ไหม ใช่ทรงผมค่ะมันทำให้ดูหน้ายาว แล้วต้องตัดจริงๆไม่ได้อยากตัดนะแต่มันต้องตัดเพราะว่าผมเรามันยาว ไม่สม่ำเสมอกันค่ะ มันเป็นผมทรงรูปทรงไข่ดาวอะตรงกลางมันจะผมบางถ้าเราปล่อยผมยาวไปมันจะยิ่งเห็นชัด เป็นคนไว้ผมยาวไม่ได้เดี๋ยวทุกคนจะสงสัยว่าทำไมแพรรี่ตัดผมทำไม แพรรี่ตัดผมทำไมทำไมไม่ยอมไว้ผมยาว ก็คืออยากไว้ ใจจริงไม่ได้ไม่ใช่ว่าไม่อยากไว้ผมยาวอยากไว้แต่ว่ามันไว้ไม่ได้ เพราะเรามีปัญหาผมบาง เนี่ย ไม่ล้านก็บุญแล้ว ไม่ล้านก็บุญขนาดไหนแล้วเนี่ยจริงๆมีโอกาสที่ผมจะล้านมาก 80% เลยเพราะว่าตอนเป็นพระคือมันไปแล้วอะ ไม่ได้บำรุงเลยแล้วก็รากผมมันอ่อนแอลง พอเราไม่ได้บำรุงใช่ไหมตอนเป็นพระแล้วเราก็
อย่าวุ่นอย่าวุ่นอย่าวุ่นเขาจะรักเลย
โกนผมตลอดไอ้ใบไม่โกนอะที่โกนผมอะมันทำลายรากผม มันทำให้รากผมอ่อนแอ สาเหตุหลักๆเลยหนึ่งมาจากกรรมพันธุ์ กรรมพันธุ์มีส่วนมากกรรมพันธุ์ค่ะดิฉันเป็นเคสกรรมพันธุ์ แล้วก็ อันหนึ่งก็จากการที่ไปบวชพระด้วยแล้วก็ไม่ได้บำรุงไง ถ้าเรารู้ตัวเร็วบำรุงเร็วโอกาสที่ผมจะหลุดร่วง ก็มีน้อย แต่เรามัน เพิ่งมาดูแลตอนสึกมาแล้ว30แล้วอะ ก็ดูแลได้เท่าตามอัตภาพ ดูแลได้เท่านี้แหละตามอัตภาพ
แล้วเอาหิวแล้วลูก
ปลุกแล้วฮะถ้าไม่ปลุกหนักกว่านี้อีก
เอา พอลูกเริ่มฝนตก
ถ้าไม่ปลุกข้างหน้าเป็นตัว M อย่างนี้เลยเว้าเข้าไปอย่างนี้เลย เนี่ยเว้าเข้าไปอย่างนี้นะเห็นไหมเนี่ยจะเห็นไหมเห็นร่องรอยของความผมบางไหมเนี่ยโซนเนี่ย เนี่ยมันจะเว้าเข้าไปอย่างนี้เลยมันเว้าอย่างนี้เลยนะเนี่ยอย่างเงี้ยฟืบอย่างเงี้ย คือถ้าไม่ได้บำรุงนะตรงนี้หายหมด ผมก็จะเป็นแบบขุนช้างอ่ะ ตรงเนี้ยหายหมดเลย บริเวณตรงเนี้ยหายหมดจะเหลือแค่โซนนี้เนี่ยแล้วก็ล้อมไปแล้วเนี้ย เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นร่องรอยไหม <laughs> ก็ มันก็ได้แค่นี้อ่ะ มันได้แค่นี้จริงๆ นะคะ ดูแลแล้วมันได้แค่นี้ค่ะ ก็ช่างมัน โอ้ย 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 รักกันก่อนนี่รักกันก่อน
ต้องไปรักมันเลย
เอาเลย เอาเลย เอา
เราไปรักมันเลยปุ้ยมันดื้อ
เอาเลย <laughs> ยายไป ยายไปง้อยายก่อนไปง้อยายก่อนไป ไปง้อยายกันไป ไปหายายนะ
ต้องมาเลยอ่ะไม่รักแล้ว
ไปเลย ยายไปง้อยายไป ไปเลยหายายเลย
ไหนมาหายายหน่อยสิมา มารักยายก่อนเร็วๆมา มายายอุ้มมา
ไม่ไปจ้าไม่ไป
มาหาหลัง หาหลังเร็วๆมาเร็วๆเออรักแล้ว
ไม่ไปจ้าอยู่กับแม่อยู่กับแม่จ้าอยู่กับแม่จ้าไม่ไปจ้า
ยายไม่รักปุ้ยแล้ว
<laughs> ขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบทุกคนเป็นช่องใหม่นะคะต้องฝากกันนิดนึง
ลายนี่ออกหมดเยอะหมดเลย
แผ่นดินไหวคว้าอะไรเป็นอันดับแรก กระเป๋าค่ะ กระเป๋าคนทุกคนไปเดินทุกคนทำงานก็ต้องมีกระเป๋าก็ต้องกระเป๋าก็กระเป๋าโทรศัพท์กระเป๋ากับโทรศัพท์ อย่างอื่นเอาไว้ที่หลังเอาของที่อยู่ใกล้ตัวที่สุดก็คือกระเป๋ากับโทรศัพท์ต้องกว่า ยังไงก็ต้องมีข้อมูลติดต่อ ยังไงก็ต้องแบบช่องทางการติดต่อ หมาไม่คว้าค่ะ <laughs> หมาไม่คว้าค่ะ เอาตัวรอดก่อนจะไปห่วงหมาห่วงแมว ขายทุเรียนวันไหนคะอยากกินแล้วยังไม่ขายค่ะ ยังไม่ขายค่ะแม่แดงรอก่อน ที่จริงอ่ะ น้องกันเนี่ยญาติกันที่เอาทุเรียนมาลงนางจะเอามาลงให้แต่มันมีแค่300 โลก็เลยบอกยังไม่เอา เพราะว่าเราขายเราต้องขายแบบต่อเนื่องเราต้องทำต่อเนื่องเพราะว่า ทีมงานเราเยอะแล้วลูกค้าเราก็เยอะ ขายแบบกระปิดกระปอยอ่ะไม่เอาคนมันเซ็ง คนมันเซ็งถ้าขายก็คือขายเลย ขายทีเดียวเลย
ขายกระปิดกระปอยทีเนี้ย
ขายทีเดียวเลย
มิจฉาชีพเข้ามาแทรกปุ๊บเดียวหมด
ใช่ขายก็คือต้องขายแบบฟุบเลย ให้เดี๋ยวรอเซตใหญ่ก่อนค่ะทุกคน รอ ทุเรียนล็อตใหญ่ก่อน ที่มันกำลังจะออก เนี่ยพายุจะมาอีกแล้วเนี่ยสงสารชาวสวนเนี่ยถ้าพายุเข้าสวนนี่จบเลยนะเนี่ย ทุเรียนกำลังจะเก็บเกี่ยวแล้ว ถ้าทุเรียนเข้าสวนคือจบ เล้งจุ้ง เล้งจุ้ง ใช่ไหมปุ้ย อะไรเล้งจุ้งทำไมมาหาแม่กลัวยายจับเหรอ กลัวยายจับเหรอโลกอ่ะ กลัวยายจับเหรอ ฮะ กลัวยายจับเหรอ ต้องมาเลียละ เลียทำไมมีแต่กันแดด
ได้เวลาอาบน้ำอาบท่ามั่งแล้วอ่ะ
เฮ้ย
ตากเสื้อผ้ามันก่อนที่เรา
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่ต้องกลัวแล้วฝนอยากตกก็ตกไปเราปั่นอะไรก็ปั่นได้
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เนาะปั่นได้แล้วมีที่ตากเสื้อผ้าแล้ว ไม่สนใจแล้วอยากตกก็ตกไปนะ ไม่ต้องซื้อไอ้นั่น จะต้องซื้อเหลาแบบเล็กๆแล้วมา
ไปลูกไป ไปลูกไป
ทำให้ไม่ได้แล้วก็ไปทักเรา ไม่ล่ะ ตาเจ็บแล้วเมื่อไหร่จะออกให้เราได้ เรา
ปลาไม่ได้ขายแล้วนะคะพี่ปลารอสิ้นปีนะ ปลาต้องรอนู่นเลยพฤศจิกาค่ะไม่ได้ขายแล้วหยุดขายเดี๋ยวขายทุเรียน เดี๋ยวจะขายทุเรียน เตรียมทานทุเรียนกันได้เลยค่ะเดี๋ยวอีกรออีกสัก เดี๋ยวดูก่อนหลังสงกรานต์
ห้องหายัง
หลังสงกรานต์แล้วกัน
ยัง
หลังสงกรานต์นะคะหลังสงกรานต์ หลังสงกรานต์ ไม่ใช่ว่าไม่อยากขายนะอยากขายแต่ว่ามันยังไม่ยังแบบ มันยังไม่อันนี้ ใช่ทุเรียนแพง แต่ดิฉันขายก็แพงอยู่ดีค่ะทุกคนรอเลย ต่อให้ดิฉันขายก็แพงค่ะ280 กิโลละ280แต่คัดให้นะคัดเกรดให้คัดทุเรียนให้ แล้วก็ ราคานี้ก็รับประกัน
เธอปีนี้เธอยังไม่ได้ซื้อทุเรียนเลยเธอบอกว่า280
ใช่280ยืนพื้นค่ะไม่ลดราคาค่ะ
ราคาของแกราคาแพงนะเธอ
ถ้าแพงก็เราก็แพงแต่แพงมากเราก็ไม่ซื้อค่ะ ถ้าแพงเกินไปก็ไม่ซื้อค่ะ แพงมากก็ไม่ขายค่ะ ใช่เราขายแบบเกรดพรีเมียมค่ะทุเรียนเราเนื้อหนึ่งพรีเมียมอ๋อฝนปล่อยละ ว่าจะไปอันนี้ไม่ไปละ ว่าจะไปดู ขอยืม300ซื้อนมผง ซื้อนมผงหรือว่ามึงเอาไปปั่นบาคาร่ามึงบอกว่าซื้อนมผงให้ลูกเนี่ยอีพวกที่ชอบมาขอ300 300เนี่ย ไม่มีปัญญาทำมาหากินนะพวกมึงนี่นะ ไม่มีปัญญาทำมาหากินนะ นะ ขยันขอนะ ขยันขอ ทำไมไลฟ์บางคนบอกทุเรียนจันทบุรี จันทบุรีคะคุณแพรรี่ก็ทุเรียนจันทร์มันมีหลายรุ่นค่ะทุเรียนมันมีหลายรุ่นนะทุกคนมันไม่ได้ว่าออกพร้อมกันทีเดียวหมดแต่ว่าทุเรียนรุ่นเนี้ยรุ่นพวกเนี้ยรุ่นเซตแรกๆอ่ะเนื้อมันยังแห้งไม่ดี มันยังแก่ไม่เต็มที่มันรสชาติมันไม่อร่อย บางคนเขาก็ เขาอยากขายไงเขาก็รีบขาย เขาก็รีบขายเขาไม่สนใจคุณภาพไง คนซื้อไปกินก็ดูทุเรียนไม่เป็นก็ไปซื้อไปอะไรมันก็คุณก็ได้ทุเรียนที่มันไม่อร่อยอ่ะ คุณก็ได้ทุเรียนที่ไม่อร่อยแต่ถ้าคุณอยากกินทุเรียนที่อร่อยคุณก็ต้องรอ เข้าใจไหมคุณก็ต้องรอนิดนึง คุณก็ต้องรอนิดนึงค่ะ อยากกินก็รอหน่อย อยากกินก็ต้องรอค่ะรอกันหน่อยไม่ต้องรีบ เดี๋ยวได้กินแน่นอนอย่าลืมติดตามช่องนี้ด้วยนะคะใช่นี่ช่องใหม่เดี๋ยวจะไลฟ์ช่องนี้แล้วนะต่อไป จะไลฟ์ช่องนี้แล้วค่ะต่อไปเราจะเจอกันในช่องนี้นะคะ ช่อง Ford and Perry นึกว่าจะไม่ได้ใช้งานแล้วช่องนี้ที่แรกมันไลฟ์ไม่ได้อุตส่าห์แบบ ปั้นช่องใหม่นึกว่าตายห่าแล้ว ตายห่าแล้ว ไลฟ์ไม่ได้ไม่มีปุ่มไลฟ์ขึ้นเอ้า ส่งรายงานค่ะทุกคนถ้าปุ่มไลฟ์ไม่ขึ้นส่งรายงานเลย ดิฉันก็ส่งรายงานไป ส่งรายงาน TikTok บอกว่าหล่อนไม่เลิศนะถ้าหล่อนไม่ให้ปุ่มไลค์ฉัน <laughs> สักพักมันก็ขึ้นปุ่มไลค์ให้เลย ดิฉันก็ส่งไปวีนมันบอกส่งปุ่มไลค์มาให้ฉันเดี๋ยวนี้ สักพักมันก็ส่งมาให้ TikTok ก็เคยส่งปุ่มไลค์มาให้ ติดตามแล้วขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะติดตามเลย ติดตามเลยนะคะช่วยกัน ช่วยกันค่ะ เดี๋ยวทาลิปนิดนึงเมื่อกี้กินไอ้นี่ลิปมันหลุด ปลาแดดเดียวปีหน้าค่ะเอ้ยไม่ใช่สิ้นปีค่ะ สิ้นปี สิ้นปี ใช่พูดเล่นส่งรายงานค่ะเดี๋ยวมันก็ขึ้นให้เนี่ยตกแล้วฝนกำลังตกนั่งหน้าบ้านอากาศเย็นมากเลยทุกคนฝนตก ฝนตก ตอนนี้นั่งอยู่หน้าบ้านค่ะ นั่งฉ่ำๆอยู่หน้าบ้านฝนตกนี่เดี๋ยวให้ดูอากาศ บรรยากาศดีมาก นี่ฝนตกอากาศเย็นๆนี่นกมันมาทำรังด้วย มีนกมาทำรัง เห็นไหม เนี่ย มีลูกมันนะมีลูกมันนอนอยู่ข้างในสองตัว มันร่วงค่ะแล้วแม่เขาเห็นมันร่วง มันร่วงเด้อแล้วแม่เขาเห็นเขาก็เลยเอาเชือกไปมัดไว้ให้มันใหม่ เขาก็เลยเอาเชือกไปมัดไว้ให้มัน <laughs> มาทำรัง มันรู้ว่าตรงนี้ปลอดภัยแต่อาจจะไม่ปลอดภัยจากอิชบานะคะ สบายเหลือเกินนะหล่อนนะสบาย นอนไปเลย สบายสุดไม่ต้องสนใจใคร อากาศเย็นอย่างนี้ด้วยหลับยาว หลับยาวค่ะชบาหลับยาว ชบาอากาศมันเย็น ขนาดดิฉันยังอยากนอนเลยเนี่ย ฉันยังอยากกลับไปนอน <laughs> ชบาบอกมึงอย่ามาวุ่นกับกูกูจะนอน ชบาบอกมึงอย่ามายุ่งกับกูนะกูจะนอน อากาศเย็นนี้ต้องกาแฟสักแก้วแล้ว กาแฟสักแก้วหนึ่ง เดี๋ยวรอให้ข้าวที่กินไปย่อยก่อน ชวนหลานไปซื้อกาแฟก่อน ชวนหลานไปซื้อกาแฟก่อน เมื่อวานสวยมากค่ะ ขอบคุณคุณป้าสมนึกนะคะ ไปทำงาน แต่ชุดเหมือนจะใส่ไม่ได้ละแน่นมาก <laughs> เมื่อวานชุดแน่นมาก โอ้โหไม่ไหว ไม่ไหวชุดแน่นมาก ชุดฉ่ำ กลับบ้านแล้ว กลับบ้านกันแล้ว พนักงานกลับบ้านแล้ว ไม่มีออเดอร์ก็กลับบ้านกันก่อน ไม่มีออเดอร์ก็กลับบ้านกันก่อน ทักทายจากอุตรดิตถ์ค่ะ อุตรดิตถ์เป็นไงบ้างคะ ฝนตกไหม อุตรดิตถ์ฝนตกไหมคะ ที่จันทร์ฝนตกนะคะ อุตรดิตถ์ฝนตกไหมเอ่ย ที่จันทร์ฝนตกค่ะ ที่จันทร์ฝนตกดีอะไรดี อ๋อร้อนเหรอคะ ร้อนเหรอคะ ที่จันทร์ฝนตกช่ำเลยอ่ะ วันนี้ดิฉันก็เทปูนบ้านเทอะไร ตอนนี้ในกทม ตึกแถวกรุงเทพลั่นพนักงานหนีกลับบ้านกันแล้ว ทุกซ้ำกรรมซ้อนนะ หนีจากที่ทำงานกลับไปอยู่บ้านอยู่คอนโดก็อยู่ไม่ติดอีก อยู่คอนโดก็อยู่ไม่ติดอีกอ่ะทุกคนลองคิดดู อ่ะ ก็ไปอยู่คอนโดอีก นะ นี่คือเหตุผลที่ดิฉันไม่อยากอยู่กรุงเทพเลย <laughs> ดิฉันคิดถูก ดิฉันคิดถูก ไม่เคยคิดอยากอยู่กรุงเทพเลยค่ะ เพราะรู้ว่ามันไม่น่าอยู่ เพราะรู้ว่ามันไม่น่าอยู่ แออัด เมืองแออัด นะคะ มลพิษเยอะ ไม่มีอะไร support จิตใจเลยอยู่กรุงเทพ นี่เหมือนอยู่บ้าน ไม่เหมือนสุขอยู่บ้านสุขภาพกายดีสุขภาพใจดี อยู่บ้านดีกว่า อยู่ต่างจังหวัดดีกว่า สบายใจ ถามว่าทำไมคนอยู่กรุงเทพถึงมีภาวะเสี่ยงที่จะแบบ เป็นโรคเครียดนะคนอยู่กรุงเทพอะ เครียด เพราะว่ามันหลายอย่าง มันหลายอย่าง มันหลายอย่าง หน้าสวยจังขอบคุณค่ะอุ้ย100,000ใจแล้วเหรอขอบคุณค่ะขอบคุณ100,000ใจนะคะ ขอบคุณสำหรับ100,000ใจนะคะ อยู่จันทบุรีค่ะ อยู่จันทบุรีดีกว่า สบายใจ เดี๋ยวจะไปหากาแฟกินแล้วเดี๋ยวให้พาหลานไปหากาแฟกิน ไปก่อนนะคะแวะมาทำงาน ดีนะเจ้าฟอร์ดกลับบ้านก่อนหน้าสวยมาก ฝนกำลังตกเลยค่ะฝนตกปรอยๆอากาศดีนี่ไงดิฉันนั่งอยู่หน้าบ้าน นี่ ฝนตกรับลมรับอากาศ อยากกินเปลือกทุเรียน รอเลยค่ะเดี๋ยวกูขายให้กิน อยากกินเปลือกทุเรียนเดี๋ยวขายให้ค่ะถ้าอยากกิน เดี๋ยวขายให้ได้ค่ะ ถ้าอยากกินเดี๋ยวขายให้ได้จ้า ใช่ไหมพี่นวพร ใช่ไหมคะพี่นวพร แล้วก็มันบอกว่ามันอยากกินเปลือกทุเรียนเมื่อกี้ <laughs> อันปานร้องทำไมวะ ฝากติดตามด้วยใช่ค่ะช่องใหม่ต่อไปจะไลฟ์ช่องนี้นะถ้าอยากเจอกันต้องมาติดตามช่องนี้ถ้าอยากเจอกัน ต้องมาติดตามช่องนี้นะคะจะได้ขึ้น กดติดตาม creator ไปเลยค่ะเวลาไลฟ์สดมันจะได้เตือน เวลาไลฟ์สดมันจะได้เตือนมันจะได้แจ้ง ไม่งั้นมันไม่แจ้งเตือนนะ ไม่ได้เต้นคอมจังหวะ เดี๋ยวทาปากแป๊บนึงนะคะทุกคน บำรุงริมฝีปากแป๊บนึงเดี๋ยวมา ฝนตก ฝนตกเนี่ยมาไหมมาอยู่กับแม่ไหมมาเลยมา มาอยู่กับแม่ไหมเย็นนะ นะอุ้ยมาอยู่กับแม่เหรอ อุ้ยจะมาอยู่กับแม่เหรอ ฝนตกใช่ไหม พอ แค่นี้พอ ให้มันชุ่มชื่น อันนี้ไม่แพ้ค่ะ อันนี้ไม่แพ้ลองทาดูแล้ว 2-3 วันแล้ว ถ้าแพ้คือมันจะรู้เลยมันจะขึ้นขายของใช้ของแพงแพ้หมดใช้ดีองดีออลิปดีออแพ้ งง ใช้ของแพงไม่ได้เลย ครีมก็ใช้ลามงลาเมอะไรก็แพ้หมด คนมีกรรม จริง ถ้าใช้ของหลักร้อยไม่แพ้ค่ะถ้าใช้ของหลักพันแพ้หมด <laughs> ตลกปะตลกนะ ผิวมันไม่เหมือนคนอื่นนะคนเรามันความระคายเคืองความอะไรมันไม่เหมือนกันจริง จริงครีมทาผิวก็ใช้ได้บางยี่ห้อ บางยี่ห้อทาแล้วแบบคันยุบยับยุบยับยุบยับใช้ไม่ได้เลย ใช้ไม่ได้เลยคันผดขึ้นผื่นขึ้น แล้วยิ่งแบบตอนไหนที่ภูมิตกนะโอ้โห นิดเดียวก็แพ้เลยถ้าภูมิตกนะช่วงไหนภูมิตกนะ หน้านี่ขึ้นผดเลยหน้าขึ้นผด คันยุบยิบยุบยิบยุบยิบเต็มหน้าไปหมดเลย ทรมานมาก ก็เลยไม่ค่อยจะกล้าใช้ ก็เลยไม่ค่อยจะกล้าใช้ ก็นั่นแหละ มันไม่เหมือนกันทุกคนฉะนั้นก็ใช้อะไรรอดก็ใช้อันนั้น ใช้อะไรรอดก็ใช้อันนั้นค่ะอันไหนเราใช้ไม่รอดเราก็ไม่ต้องไปใช้มัน สวัสดีทุกคนนะคะ อย่าลืมติดตามช่องใหม่ด้วย2-3 วันนี้อาจจะมาไลฟ์ด้วยหาเรื่องคุยด้วยนะคะ เพราะว่าจะปั้นช่องใหม่ อาจจะมาไลฟ์นิดหน่อย ไลฟ์หาเรื่องคุยเรื่องอะไรกับทุกคนนะคะ อะไรไปไหนมามานี่สิมานี่ก่อนเร็วๆไปไหนมา โอ้ยเปียกเนี่ย เปียกมอกแมกเลย เปียกมอกแมกเลย เปียกเลยเนี่ยไปไหนมาเนี่ย ฮะ ไปไหนมา เปียกมอกแมก เข้าบ้านเลยไป เข้าบ้านเลยไปหายายดีกว่าไปเปียกเปียกเปียกฝนตก ไปเลยไปเลยไปเลย ไปเลย ไปหายายเลยเปียกมอกแมก ฝนตก ฝนตกไงทุกคน ฝนตกเล่นน้ำไงฝนตกวิ่งเล่นน้ำ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ติดตาม creator นะคะ ขอบคุณที่ติดตาม creator ไลน์นะคะ ติดตามได้เลยค่ะ ช่องนี้เดี๋ยวมาเจอกัน เจอกัน ไม่ขายทุเรียนขายแต่ยังไม่ถึงเวลาค่ะ พี่รอนิดนึง ขายค่ะ แต่ยังไม่ถึงเวลา รอรอถ้าอยากทานของดีต้องรอนะคะ ถ้าอยากทานของดีต้องรอค่ะ สวัสดีค่ะ น่ารักมากค่ะ สวัสดีพี่กัลยา มีสามตัว นี่มีหมาสามแล้วก็แมวหนึ่ง ฝนตกแล้วแดดออกแล้ว แดดออกแล้ว แดดออกแล้ว แดดออกแล้ว